เสียงกระซิบแห่งโชคชะตานะคะ เดิมทีใช้ชื่อเรื่องว่าลำนำมังกรวารีค่ะ สรุปแล้วนะคะในไทยเนี่ยลงที่ Monomax นะคะ ซึ่งทางจีนเนี่ยลงที่ Mango TV ค่ะ เป็นซีรีส์จีนแนวพีเรียดเทพเซียนนะคะ ที่มาพร้อมความแฟนตาซีเอามากๆ ซึ่งได้นักแสดงนำค่ะอย่างหลัวหยุนซีนะคะฟางอี้หลุนค่ะเสี่ยวซุนเหยานะคะ ทางด้านฝ่ายหญิงนะคะ เปาสางเอินค่ะลินอินค่ะ ที่ได้มาฝากฝีมือไว้ในเรื่องนี้ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ CG เรื่องนี้เขาก็จัดเต็มไม่ต่างกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเวท สัตว์ในตำนาน รวมถึงท่าทางการออกพลังต่างๆ ค่ะ มันดูสดใหม่แล้วก็แปลกตา ทั้งยังมี costume นะคะ ที่แต่งจัดเต็มแต่งแต้มสีสันให้กับตัวละครค่ะ อย่างตัวพระเอกเรื่องนี้นะคะ ต้องบอกว่าพิถีพิถันตั้งแต่การเลือกเสื้อผ้าเลยค่ะทั้งงานปักงานเครื่องหัวรวมไปถึงสีผมค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆนั่นก็คือการเล่าเรื่องเนื้อหานั่นเองค่ะ จากผู้ชายที่ถูกตราหน้าว่าเป็นปีศาจสู่ผู้ที่โชคชะตาทำให้เขาเนี่ยกลับกลายมาเป็นความหวังของยุทธภพ มันจะสนุกขนาดไหนต้องมารอติดตามกันได้ค่ะ 24 ตุลาคมนี้นะคะที่ Monomax ค่ะ